รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดรายการคอนเสิร์ต Marching Art ได้แก่ โรงเรียน สารสาสน์วิเทศสมุทรปราการค่ะ ได้รับคะแนนความสามารถระดับเหรียญทองค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ แดดร่มนะลูกยังใส่แว่นอยู่จะได้มองเห็นใช่ไหมลูก เอาไปคอนเซ็ปต์ใช่ไหมคะอาจารย์ อาจารย์ขากางเกงขาด อ๋อมันเป็นสไตล์ใช่ไหมคะ ค่ะและรางวัลชนะเลิศการประกวดรายการคอนเสิร์ต
แต่
Marching Art ได้แก่ โรงเรียน สมุทรปราการค่ะ ได้รับถ้วยเกียรติยศจากสมาคมเมโลเดียนนะคะ คุณครูนะคะเตรียมตัวแทน โรงเรียนละสามท่านนะคะขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานได้เลยนะคะ คุณครูเตรียมตัวแทนขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานได้เลยนะคะมาเลยค่ะท่านประธานยืนอยู่ก่อนนะคะยืนขยับข้างหน้านิดนึง เอามาค่ะเด็กๆมาค่ะ แถวหน้ามาเลยลูกแถวหน้าของทุกแถวหน้าของทุกโรงเรียนมาค่ะคุณครู คุณครูขาพาเด็กมาถ่ายภาพลูก มาลูกสารศาสตร์มามาลูกอ่ะใครที่ถือรางวัลอ่ะลูกมาเร็วใครที่ถือรางวัลมาเร็วลูกอ่ารางวัลเบสรางวัลชนะเลิศที่มีรางวัลอยู่ในมือนะคะเชิญค่ะค่ะและลำดับนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะเทศบาลเมืองแพร่กษาใหม่นะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานนะคะท่านมณิตการบุญริ้วสมาชิกองค์การบริหาร
แม่
จังหวัด
เป็นรองไง
ส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
รองไงเขาเก่ง
สมาคมเมโลเดียนนะคะที่
เออเก่ง
วันนี้นะคะได้จัดการประกวดนะคะในรายการนี้นะคะ
ถ่ายรูปไหม
Bangkok Music Marching Day สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ
บังหมดเลย
ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆโรงเรียนด้วยนะคะและขอเสียงปรบมือให้กับเทศบาลเมืองแพร่กษาใหม่ด้วยค่ะ ที่วันนี้นะคะให้การสนับสนุนนะคะขอเสียงปรบมือทุกๆท่านนะคะท่านผู้ชมในวันนี้ด้วยนะคะ
อ๋อหน้าแม่
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกอำนวยบุญริ้วนะคะนายกเทศมนตรีเมืองแพร่กษาใหม่นะคะที่วันนี้นะคะท่านได้ให้การสนับสนุนนะคะการใช้พื้นที่นะคะลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแพร่กษาใหม่แห่งนี้นะคะสัญญาว่าจะกลับมาใหม่ค่ะ
โอ้
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณคณะผู้บริหารนะคะขอบพระคุณคณะครูนะคะขอบพระคุณนักเรียนนะคะและผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ได้เสียสละเวลานะคะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
เก่ง
ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้น้องๆลูกๆที่
ถ่ายรูปถ่ายรูปแม่นนท์ถ่ายรูป
ยังไม่ได้รับรางวัลชนะเลิศในวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนพัฒนา คุณภาพนะคะพัฒนาฝีมือต่อไปนะคะเนาะกราบขอบพระคุณท่านประธานนะคะวันนี้ท่านมณิการบุญรู้นะคะสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานและมอบรางวัลในวันนี้นะคะและวันนี้นะคะสมาคมเมโลเดียนนะคะและเทศบาลเมืองแพร่กษาใหม่นะคะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านและขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ
เอามานอกลูก ได้ถ่ายรูปผมก่อนนะ เอาโทษ
เก่งมาก
เอา อ่าแม่ เอาถ่ายแล้วครับ ได้ได้ ไปเอาถ้วยไปเอาถ้วย เอ้ยนี่แม่ถ่ายรูปถ้วยดิแม่ถ่ายรูปถ้วยสวัสดีครับลูก เออถ่ายรูปดิเออถ่ายรูป อ่า เข้าไปเข้าไปแม่เข้าไปแม่เอากล้องลงแม่กล้องลง ไปถ่ายเอากล้องลงเพราะจะถ่ายรูป ไปดิเออไปเข้า มามามา ไปไป อ่ะ โอเคลูกมาอ่ะ
ดังแล้ว
อะไรอะไร
ดังใหญ่แล้ว
โอเค เออ โอเค
สุดยอดคนทำได้
อาการลูก อ่ะด้าถือด้าถือรูปประวัติศาสตร์ถือดิม่อนม่อนถือเอาไปประกาศเอาอ่ะถือลูกอ่ะถ่าย อ่ะกล้องลูกอ่ะแม่เข้าไป อ่ะพี่เข้าไป อ่ะ อ่ะ โอเคป่ะเออ
มาเร็วมาเร็ววิ่งมา เออถ่ายด้วยถ่ายด้วย
อดีลูกมองกล้องให้ดีอ่ะ โอเค
เย้
อ๋อนี่ไงใบประกาศลูกถือ ถือเอาลูกมา ใบประกาศเอาได้ถือดีลูกได้ถือดีอ่ะ เอาแม่เข้าไป ถือเข้าไปดีดีดีรูปรูปภาพประวัติศาสตร์เร็ว มองมองมอง อ่ะเร็วเร็วเออประวัติศาสตร์ อ่ะประวัติศาสตร์อ่ะอาจารย์ อ่ะ โอเคไป มาถ่ายรูปโน่นโน่นเอาเอาไปงดลูก ด้ามานี่ลูกด้าเข้ากลุ่ม
ได้รางวัลที่สองนะคะดีใจกันใหญ่
ต้องใครลูก อ่ะ
พี่แมมถ่ายให้ก็ได้
อ่ะลูกเข้าไปลูกเข้าไป
ไปหยิบถ่ายไป
ด้าเข้าไปลูกเข้าไป เออ เออประวัติศาสตร์
รางวัลนะคะที่ลูกได้
เข้าไปลูกเข้าไป
รางวัลที่สองนะคะ
โอเคนี่กี่โมงแล้วแม่